สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ภูมิจะเสนอเรื่องราวของชาวปีนักษัตรฉลู ดูดวงช่วง 9 มิถุนายนถึง 8 กรกฎาคม 67 ในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรัก ดาวเด่น และเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เรื่องแรกที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของตัวตนของชาวฉลู คนฉลูในช่วงเวลานี้นั้นนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรแล้วแต่เนี่ยคุณจะมีความคิด มีการวางแผนเป็นอย่างดี จะสื่อสารหรือประชาสัมพันธ์ในช่องทางไหนเนี่ยก็ล้วนแต่อยู่ในแผนงานของคุณทั้งสิ้น และคุณมักจะมีความถนัดในหลายสิ่งในหลายอย่างนะครับ ชอบทำในสิ่งที่มันมีเหตุมีผลนะครับ และมีการเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา มีความต้องการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ก็มีความรักบ้านรักครอบครัวนะครับ รักเด็กๆ และเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนต่างๆ ก็ทำได้ดี ข้อด้อยสำหรับชาวฉลูนะครับ ก็คือเรื่องของความโลเลเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะครับ และบางครั้งก็ทำอะไรในหลายสิ่งหลายอย่างมากจนเกินไปในช่วงเวลาเดียวกัน ในมุมถัดไปในเรื่องของจิตใจ คนวัวในช่วงเวลานี้นั้น มักไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ชอบที่จะปรับเปลี่ยนนู่น ปรับเปลี่ยนนี่ตกแต่งนู่น ตกแต่งนี่อยู่ตลอดเวลา จิตใจของคุณมักจะมีศีลธรรมสูงและอิสระ ชอบในการเปลี่ยนแปลง มีความรักสงบ และมักที่จะชอบที่จะเรียนมาด้านหนึ่งเนี่ยแต่ว่าไปทำงานในอีกด้านหนึ่งประมาณนี้ ในมุมถัดไปในเรื่องของการงาน คุณชาวฉลูมักชอบที่จะเรียนรู้ไปด้วยและทำงานไปด้วย คุณมองว่าสนุกดีได้ประสบการณ์ใหม่ๆเพิ่มเติม และได้คบค้าสมาคมไปทั่วอีกด้วย คุณมีความสามารถในการทำงานได้หลากหลาย ช่องทางด้วยกัน มีสไตล์การทำงานแบบเอาตัวเองเป็นใหญ่ มีความหยิ่งในกฎระเบียบประเพณีของตัวเองเป็นสำคัญ และไม่ค่อยที่จะเปลี่ยนแปลงมุมมองความเห็นของตัวเองสักเท่าไหร่ ถึงแม้งานจะมีการแข่งขันสูงมากนะครับ แต่คุณก็สามารถเอาชนะมันไปได้ในท้ายสุดอีกด้วย งานที่โดดเด่นของชาวฉลูในช่วงเวลานี้นั้น มักจะเป็นเรื่องของของเก่าของโบราณ งานที่เกี่ยวพันและต้องมีส่วนร่วมกับเรื่องของการสื่อสารประเภทต่างๆ ในเรื่องของวิทยุหนังสือพิมพ์ หรือไม่ก็แอปพลิเคชันต่างๆ อีกด้วย แม้งานจะเป็นประเภทแบบเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะครับ บางครั้งคาดหวังว่าจะสำเร็จแต่ก็ไม่ได้นะครับ แต่ตัวที่ไม่คาดหวังว่าจะสำเร็จ แต่ก็ดันสำเร็จเฉยเลยประมาณนี้นั่นเอง แล้วการงานในความปรารถนาของชาวฉลูคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้งานที่คุณคิดจะบุกเบิก ใหม่ๆเนี่ยมีความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับและเรื่องของการเจรจาต่างๆเนี่ยให้เป็นประเภทแบบซื้อง่ายขายคล่องในมุมถัดไปในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้ชาวฉลูนั้นยังไม่พออกพอใจในเงินที่คุณมีอยู่ คุณอยากจะได้เงินจากหลากหลายช่องทางมากกว่านี้ และมักจะมีการหาเงินจากหลากหลายรูปแบบมากขึ้นแม้ว่าคุณจะเรียนมาทางหนึ่งนะครับแต่คุณก็มักจะหาเงินในอีกวิธีทางหนึ่ง ในแบบที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนอีกด้วยอีกครั้งบางครั้งคุณก็มักจะมีหัวการค้านะครับหาเงินกับพวก ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนอีกด้วย รวมถึงหาเงินจากความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ย ชาวฉลูก็ทำได้ดีเช่นกัน บางครั้งคุณก็มีวิธีการหารายได้นะครับโดยการจัดสรรปันส่วนนะครับ แบ่งไปลงทุนในหลายๆตะกร้าที่มันมีความเสี่ยงต่ำๆประมาณนี้อีกด้วย ว่าชาวฉลูทำได้ดีในหลายส่วนในเรื่องของการเงินนั่นเองเพียงแต่ว่าเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เยอะทีเดียวนะครับสำหรับชาวฉลูในเฉพาะเรื่องของเงินส่วนมือคุณนั้นนะครับส่วนหนึ่งคุณมักจะใช้จ่ายไปกับเรื่องของ การทำให้บ้านอสังหาริมทรัพย์ที่ดินของคุณนั้นมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นหรือจัดแจงขั้นพื้นฐานของผลประโยชน์ต่างๆให้มันลงตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ถึงแม้ว่าช่วงนี้ชาวฉลูจะต้องเกี่ยวพันกับภาครัฐมากยิ่งขึ้นหรือหน่วยงานราชการมากยิ่งขึ้น เพียงแต่ว่าชาวฉลูนั้นก็สามารถที่จะจัดสรรปันส่วนเรื่องของเงินหมุนเวียนในสั้นๆของคุณได้อย่างรอบคอบที่สุดอีกด้วย หรือเรียกได้ว่าชาวฉลูอยู่ในช่วงที่ปรับสมดุลเรื่องของการเงินนะครับให้รายรับรายจ่ายเนี่ยมันสมดุลกันมากยิ่งขึ้นและเคลียร์ปัญหาหนี้คงค้างต่างๆเนี่ยหรือค่าสินไหมต่างๆเนี่ยค่าปรับต่างๆเนี่ย ให้มันเสร็จสิ้นให้มันเข้ารูปเข้ารอยอย่างที่สุดนั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของชาวปีฉลูคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้การปรับใหญ่เรื่องของการลงทุนในเรื่องของงานในเรื่องของเงินต่างๆเนี่ย มีประสิทธิภาพสูงสุดการหาเงินจากของเก่าของโบราณที่เก็บไว้เนี่ยให้ได้ดีอย่างที่คิดนะครับหรือหากเกิดเรื่องที่มัน ผิดหวังไม่คาดฝันก็อยากได้เซอร์ไพรส์ทางการเงินในแง่บวกมากกว่าแง่ลบนั่นเอง คุณต้องการประมาณนี้ มุมถัดไปในเรื่องของหัวใจความรักความสัมพันธ์ของชาวฉลู ซึ่งสไตล์ของคนโสดชาววัวนั้นนะครับมักจะจู้จี้จุกจิกสุดๆตรวจสอบข้อเท็จจริงข้อด้อย ของอีกฝ่ายอย่างท่วงทีว่าเป็นคนดีจริงหรือเปล่าดีขนาดไหนมีจุดเสียอะไรบ้างมีจุดดีอะไรบ้างและเข้ากับคุณได้ขนาดไหนอีกด้วย รวมถึงดูมุมความเชื่อต่างๆเนี่ยสไตล์การหาเงินว่าเป็นคนอย่างไรหวังดีหรือหวังร้ายในการคบคุณกันแน่ประมาณนี้อีกด้วย เรียกได้ว่าหากจะผ่านเกณฑ์ในการเป็นคู่ของคุณนั้นจะต้องมีการกรองแล้วกรองอีกหลายขั้นตอนนั่นเอง ส่วนชาวฉลูที่มีคู่ครองอยู่แล้วมีคนรักอยู่แล้วนั้นมักจะเป็นแบบว่า มีการแบ่งปันในเรื่องของผลประโยชน์ทางการเงินอย่างลงตัวหากอีกฝ่ายเดือดร้อนเรื่องเงินเนี่ย คุณก็จะคอยช่วยเหลือด้านเงินนะครับเพื่อให้การหมุนเงินทำได้ดีมากยิ่งขึ้นเพื่อให้หนี้สินต่างๆลดลงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าจะแจ้งแบ่งปันในเรื่องของความรักความเชื่อหนี้สินหรือการหาเงินต่างๆเนี่ยซึ่งกันและกันนั่นเองแม้ว่าความรักของคุณนั้นจะมีการกระทบกระเทียบกระทบกระทั่งกันบ้างในเรื่องของวาจา วาทศิลป์หรือมุมมองในเรื่องของ การงานการใช้เงินที่มันแตกต่างกันบ้างนะครับ แต่ในเรื่องของความแข็งแรงความแข็งแกร่งของขาโต๊ะ ของขาเตียงนะฮะในเรื่องของความรักก็ถือว่ายังมั่นคงอยู่นั่นเอง ด้วยเพราะว่าเข้าใจความขวานผ่าซากหรือการเตือนด้วยความหวังดีประมาณนั้นอีกด้วย แล้วความรักความสัมพันธ์ในแบบไหนล่ะครับที่ชาวฉลูชาวงัวต้องการคำตอบก็คือ คุณอยากให้คนรักของคุณเป็นคู่คิดเป็นคู่ตรวจสอบนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องของการเงิน มุมมองต่อการทำงานเนี่ยหรือช่วยในการสังเกตจับผิด อีกฝ่ายออกนอกลู่นอกทางหรือหลงประเด็นในเรื่องของการงานหรือการหาเงิน รวมถึงอยากให้มีความคิดเป็นผู้นำที่สามารถประ คับประคอง ทำให้ความมั่นคงทางการเงินของครอบครัวของคุณหรือความแข็งแรง ของชีวิตคู่ไปได้เรื่อยๆนะครับและเข้าใจ คำพูดหมาหรือคำพูดแรงๆตรงๆชวนทะเลาะเนี่ยว่าเป็นความหวังดีของชาวฉลูนะไม่มีอะไรในกอไผ่นั่นเองให้เข้าใจในวาทศิลป์ที่มันเลาะร้ายของคุณด้วยนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณพวกเขามักจะมองชาวงัวว่า เป็นพวกที่คิดเก่งวางแผนเก่งแต่มีความลุนเล่เป็นที่สุด และมักจะเป็นพวกที่มีเหตุมีผลตลอดและชอบเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆชอบการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นประมาณนี้นั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของโอกาสโชคลาภของชาวปีนักษัตรฉลูโชคลาภของคุณเกิดจากการหมุนเงินที่มีประสิทธิภาพการหาช่องทางการเรียนรู้ใหม่ๆเพื่อต่อยอดเสริมในเรื่องงานในเรื่องการเงิน ที่จะทำให้ผลประโยชน์ทางการเงินของคุณเพิ่มมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าการลงทุน ในธุรกิจใหม่ๆนั้นถือว่าเป็นโอกาสอันดีสำหรับชาวฉลูนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของดาวเด่นดาวเด่นสำหรับชาวปีฉลูก็คือเลข 5 และเลข 8 มาดูในมุมบทสรุปกันบ้าง เปรียบเลยว่าเป็นงัวสายพันธุ์ดีลักษณะดี แม้จะดูอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวใจบ้างนะครับแต่หากทำอาชีพรับราชการงานอาสาเจ้านายต่างๆเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับและมีข้าทาสบริวารล้อมหน้าล้อมหลังเยอะอีกด้วยนะครับหากทำสวนทำไร่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จร่ำรวยนะครับตัวเรื่องของการค้าการขายต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองเยอะทีเดียวนั่นเอง จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรฉลูดูดวงช่วง 9 มิถุนายน 67 ถึง 8 กรกฎาคม 67 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ